อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการคุยคุยขี้ ครับ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญ3ท่านนะครับ คนนี้ แนะนำตัวเลยครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อโจอี้ครับเรียนอยู่ทวีธาม6/8ครับ
ชื่อเฟื่องครับ ทวีทาม6/4ครับ
ชื่อน้ำอีซี่ครับ อยู่ทวีธาม6/4 เหมือนกันครับผม
อ๋อม .4ครับ เนี่ยครับอย่างที่รายการตีสิบออกมาเมื่อ3วันก่อนนะครับ ที่บอกว่ามีอวัยวะเพศ เล็กเท่า เด็ก เพิ่งเกิดนี่คุณโจอี้คิดยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณครับผม
ต่อ
โดนแดด
ครับบางทีอาจ หาปัญหากดใจหน่อยครับ คิดไงครับคุณโจอี้ครับช่วยตอบทาง
ก็
ทีมงานด้วยครับ
ก็คือว่า ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดผมก็ไม่ทราบว่าทำไมมันถึงไม่
แล้วคุณที่เป็นเพื่อนเขาคุณเคยเห็นของเขาแล้วเป็นยังไงรู้สึกว่า มันเล็กไปใหญ่ไปหรือยังไง
คือเวลาเราเข้าห้องน้ำด้วยกันนะครับ เวลาเราเข้าห้องน้ำด้วยกันนี่คือเราแค่เข้าไป ปัสสาวะครับผม
ครับผม
ไปดื่มน้ำปัสสาวะเลย
เวลาเราเอ้ย เวลาเราหันหน้าคุยกันนิดนึง เอ้ยเป็นไงบ้างวะเพื่อน
อ๋อ
นิดนึงเอ้ยมันไม่ไหวแล้วนะเพื่อนโอ้โหเป็นห่วงเป็นห่วงมันเหมือนกันครับผม
เป็นห่วงนะครับ แล้วคุณเฟื่องชื่ออะไรนะครับผม
เฟื่องครับ
เฟื่องครับครั้งแรกที่เห็นนี่เป็นไงตกใจไหมครับเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมอันแค่นี้เองเหรอ รู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยอันแค่นี้เกิดมาได้ไงเนี่ยคุณเฟื่องรู้สึกไงบ้างได้ รู้สึกความคิดไงความคิดของตัวเองลองพูดให้ฟังหน่อย
รู้สึกว่าถ้ามีอยู่แค่นี้นะฮะตัดดีกว่านะฮะ
โอ้โหแหมคนนี้แนะนำให้ตัดนะผมทางผมก็สำรวจนะครับโอ้ถ้าเป็นของ เด็กวัยรุ่นเรานะครับอายุเท่าเรานี่ อันดุอันทะจะประมาณ15ประมาณนี้ครับ15แต่ของคุณโจอี้เนี่ยครับมัน ของคุณโจอี้เนี่ยนะครับมันแบบว่าเขาเรียกว่าไงครับแบบมันอยู่ที่หนึ่งนะครับมันจะเล็กเล็กมากแค่นี้เอง ทางหมอนี่ก็ต้องมีวิธีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อผ่าตัด นะครับ หรือไม่ก็ตัดทิ้งไปเลยจบเรื่องไม่ต้องทำอะไรโอเคปิดรายการ ตัดทิ้ง ครับโอ้มันก็เป็นปัญหาสังคมอย่างหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกคนช่วยกันแก้ปัญหานะครับ
ผมว่าเป็นปัญหาส่วนตัวมากกว่า
ปัญหาส่วนตัวนั่นก็ถูกครับ แต่บางทีใช่ครับมันลามบางที
แต่มันลามใช่ไหมครับลุกลาม
มันเกี่ยวข้องถึงคุณหรือเปล่าครับ
บางทีแบบ
มันเป็นโรคติดต่อหรือเปล่าครับอันนี้
อันนี้ไม่รู้ครับบางทีอันเล็กเนี่ยไข่อาจจะตกราคาราคาไข่อาจจะขึ้นราคาน้ำมันขึ้นเศรษฐกิจโลกหมุนเวียน อาจจะทำให้เศรษฐกิจโลกไม่เจริญเติบโตนะครับผมว่ามันปัญหาร้ายแรงครับผม
จุดเล็กๆที่ยิ่งใหญ่
ต้องทำการแก้ไขครับต้องทำการแก้ไข
โอ้ ย ต้องแก้ไขครับ
มันไม่ได้มันไม่ได้
อยู่ไม่ได้
มันต้องทำการแก้ไขครับโอ้เนี่ยก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ